สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่างหำ DIY ทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ช่างหำ DIY สวัสดีแฟนเพจ Facebook ช่างหำ DIY 2 นะครับ วันนี้จะพามาซ่อมเจ้าไมโครเวฟอิเล็กโทรลักโมเดล EMG 23K 38GB ตัวนี้เป็นรุ่นมีเตาย่างนะครับ เป็นรุ่นมีเตาย่าง ตัวนี้ ผมได้ถอด หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวนี้ผมได้ถอดฝาครอบออกแล้วนะครับ เพื่อง่ายต่อการ ซ่อมเพื่อง่ายต่อการถ่ายคลิปไม่เสียเวลานะครับ ตัวนี้ ก็มาด้วยอาการ มีไฟเข้านะครับ ไฟเข้าแต่ไม่ร้อน ไฟเข้าแต่ไม่ร้อน แสดงว่าตัวชุดนี้ครับชุด power supply ตัวที่จ่ายกระแสไฟ ไม่เสียนะครับ แสดงว่าไม่เสีย ต่อไปเรามาเริ่มซ่อมกันเลยครับ ต่อไป ก็ต้องคลายประจุออกจากตัว capacitor ก่อนนะครับ เผื่อมีกระแสไฟค้าง มาเช็ควัดดูอีกทีนะครับ ว่ามีกระแสไฟค้างไหม โดยการปรับมิเตอร์ ผมใช้มิเตอร์แบบเข็มนะครับ ปรับไปที่ 250 AC โวลต์นะครับ ก็ลองวัดขั้ว capacitor ดูครับ เผื่อมีไฟค้างอันตรายนะครับ หลังจากคลายประจุเรียบร้อยแล้ว ไม่มีไฟค้างแล้ว ต่อไปเรามาเช็คไล่เช็คระบบกันนะครับ ว่าเป็นอะไรทำไมถึงไม่ร้อน ผม ก็สังเกต เมื่อกี้นี้เสียบปลั๊กเครื่องไฟเข้าเครื่องนะครับ แสดงว่าชุด power supply ไม่มีปัญหานะครับ ชุด power supply ยังใช้ได้ ต่อไปก็ มาลอง thermo switch ดูนะครับ การเช็ค thermo switch ครับให้ปรับมิเตอร์ไปที่ย่านเสียงนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็มาวัดสวิตช์ thermo เขาเรียกอะไรอะ Thermo switch อะไรอีกสักอย่างนี่นะครับ ก็ จิ้มไปที่สายไฟเข้าทั้งสองเส้นเลยนะครับ มีเสียงแสดงว่าใช้ได้ครับ ส่วนของเตาย่าง ก็มีเสียงแสดงว่าใช้ได้ครับผม ต่อไปเราจะมาไล่เช็ค ไปทีละ step กันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะมาเช็คแมกนีตรอน แมกนีตรอนนี้ปรับไปที่ย่าน R คูณ 10K นะครับ R คูณ 10K R คูณ 10K แล้วก็ลองวัดสายตัว แมกนีตรอนดูนะครับ สองสายอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นไหม มาปรับเรามาเช็ค แมกนีตรอนนะครับ โดยการปรับมิเตอร์ไปที่ R คูณ 10K ครับ แล้วก็วัดไปที่สองสายอย่างนี้ ต้องขึ้นอย่างนี้นะครับ ต้องขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลองสลับขั้วดูครับ ต้องขึ้นอย่างนี้นะครับ ขึ้นแต่โอห์มต่ำๆนะครับ ต่อไปเรามาเช็คว่า เจ้าแมกนีตรอนลงกาวไหม ให้ปรับไปที่ย่านเสียงเหมือนเดิมนะครับ ส่วนท่านอื่นจะปรับยังไงจะเช็คยังไงไม่รู้ครับ แต่ผมสะดวกเช็คอย่างนี้นะครับ โอเคครับ เรามาเช็คขั้วกันเลยครับ ปรับไปที่ย่านเสียง ถ้ามีเสียงก็แสดงว่าลงกาวนะครับ ขั้วที่1ไม่มีเสียงนะครับ ขั้วที่2ไม่มีเสียงนะครับ แสดงว่า ตัว แมกนีตรอนยังใช้ได้ดีนะครับ ยังไม่เสียนะครับ ต่อไปก็ มาเช็ค ขออนุญาต ตอนนี้มา ตั้งตรงนี้สักหน่อยครับ ต่อไปก็เป็นการเช็ค เขาเรียกอะไรไดโอดครับ ไดโอด ตัวนี้เป็นไดโอดแรงดันสูงนะครับ เป็นไดโอดไฮโวลต์ การเช็คครับ เช็คไดโอด ไฮโวลต์ก็ ให้ ปรับไปที่ย่าน R คูณ 10K นะครับ R คูณ 10K มาวัดดูครับทั้งสองข้างครับ ต้องขึ้นข้างหนึ่งครับ ขึ้นข้างหนึ่งแล้วพอเราสลับ อีกข้างหนึ่งจะไม่ขึ้นนะครับ ถ้าขึ้นทั้งสองข้างแสดงว่าเสียนะครับ ต้องขึ้นข้างหนึ่งอย่างนี้นะครับ วัด ต้องขึ้นข้างหนึ่งอย่างนี้ แล้วก็สลับขั้วอย่างนี้ต้องไม่ขึ้นนะครับ ถ้าขึ้นแสดงว่าเสียครับ โอเคครับ หลังจากเรามาเช็คไดโอดแล้วไดโอดไม่เสียนะครับ ตัวนี้ไดโอดไม่เสีย ต่อไปเราจะมาเช็ค ตัวเก็บประจุนะครับ หรือว่า capacitor นั่นเองนะครับ เหมือนเดิมครับ ปรับไว้ที่ R คูณ 10K เหมือนเดิม ปรับไปที่ R คูณ 10K เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำการวัดขั้วเลยนะครับ ต้องขึ้นแล้วลงอย่างนี้นะครับ ต้องขึ้นแล้วลงอย่างนี้ ลองสลับขั้วดูครับ ต้องขึ้นแล้วลงอย่างนี้ครับ แสดงว่าใช้ได้นะครับ ถ้าขึ้นค้างหรือว่าไม่ขึ้นก็แสดงว่าช็อตครับผม ก็สรุปคือเจ้า capacitor ก็ยังใช้ได้นะครับ แล้วอะไรมันพังนาทีนี้ครับผม ตัวรุ่นนี้นะครับ จะเป็นยี่ห้ออิเล็กโทรลักแต่ในข้างในนี้อะไรข้างในนี้จะเป็นโตชิบ้าทั้งหมดเลยนะครับ เป็นโตชิบ้าทั้งหมดเลย แต่ยี่ห้อหน้าเครื่อง ติด อิเล็กโทรลักมานะครับ ต่อไปก็มาเช็ค มันจะมีฟิวส์ตรงนี้นะครับ เขาเรียกอะไรนี่ transformer หรือว่าหม้อแปลงนั่นเองนะครับ จะมีฟิวส์ขึ้นจากหม้อแปลงตรงนี้นะครับ ให้เราหา สายของมันนะครับ สายที่ออกจากฟิวส์มาเข้า capacitor ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไป ปรับไปที่ย่านเสียงนะครับ การเช็คฟิวส์ปรับไปที่ย่านเสียง แล้วเราก็ไปจิ้มอีกขั้วหนึ่งของฟิวส์นะครับ ไม่ดังนะครับ ตัวนี้ไม่ดังไม่มีเสียง มาลองแกะดูครับว่าฟิวส์ตัวนี้ขาดจริงไหม หลังจากการเช็ค thermo switch เช็ค magnetron power supply ทำงานดี ตัว transformer มีไฟไฟออกดี เพราะว่าไฟเข้าเครื่องเครื่องทำงานปกติครับ แต่ไม่ร้อน มาดูฟิวส์ตัวนี้กันครับ เมื่อกี้ผมลองวัดเลย มันไม่ขึ้นเลยนะครับ การแกะก็ แกะออกอย่างนี้เลยนะครับ หาอะไรแหลมๆจิ้มเข้าไปนะครับ แกะออก มันจะเป็นปลอกของฟิวส์นะครับ ขาดจริงๆด้วยครับผม ตัวนี้เป็นฟิวส์เขาเรียกฟิวส์อะไรล่ะ ฟิวส์แรงดันสูงนะครับ เป็นฟิวส์แรงดันสูง เป็น เขาเรียกอะไรผมก็ ไม่ใช่ช่างที่เก่งอะไรมากมายครับ แค่พอทำได้นะครับ เขาเรียกฟิวส์ มันเป็นฟิวส์แรงดันสูงนะครับ คือต้อง ใส่ตัวของมันนะครับ ส่วน ฟิวส์ทั่วไปก็น่าจะใช้ไม่ได้นะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นสปริงอย่างนี้ครับผม เป็นสปริงอย่างนี้ นี่เป็นขาฟิวส์อีกข้างหนึ่งนะครับ นี่เป็นขาฟิวส์อีกข้างหนึ่งแล้วถอดออกมาเลยนะครับ สายตัวนี้จะผ่านฟิวส์แรงดันสูงตัวนี้ครับมาเข้า capacitor ครับ มันขาดแล้วครับผม มันขาดแล้วเราจะต่อยังไงเนาะ มันขาดแล้วครับ มันจะเป็นสปริงอย่างนี้เลยนะครับ ลองต่อดูนะครับ เพราะว่าช่างอยู่บ้านนอกครับผม ไม่มีอารมณ์อะไรสำรองหรอกครับ มันก็จะอยู่อย่างนี้นะครับมันก็จะอยู่ข้างในตัว มันจะเป็นกรอบของมันอยู่อย่างนี้เลยนะครับ ผมลองต่อใช้เลยนะครับ เพราะว่า ผมเป็นช่างบ้านนอกครับหาอะไรยากมากเลยนะครับ จะซื้ออะไรที่เข้าเมืองเป็นเกือบ50 กิโลครับถ้าสั่ง Lazada ก็ น่าจะหลายวันนะครับนี่ตัวนี้จะเป็น อะไรผมก็ไม่รู้นะครับนี่ แต่ที่รู้ๆคือฟิวส์ตัวนี้ขาดนะครับ มา ลองใส่กันเลยนะครับ โอเค ใส่เข้าไปแล้วก็ต่อสายกลับเข้าไปที่เดิมมันนะครับ ต่อไปเราจะมา test มาลอง test กันนะครับว่า มันจะร้อนไหม ลอง test กันว่ามันจะร้อนไหม ก็ลองใส่ถาดเข้าไปเลยนะ โอเคครับขออนุญาตหยิบแก้วน้ำครับ นี่เราจะมาลองเวฟแก้วน้ำกาแฟดูนะครับ ว่ามันจะร้อนไหม มาเลยครับผม ผมปรับไปที่ความร้อนสูงปานกลางนะครับ ลองดูซิว่ามันจะร้อนให้เราไหม ก็การซ่อมก็มีประมาณนี้ครับ การซ่อมตู้ไมโครเวฟ เตาอบไมโครเวฟ ก็จะมีให้เช็คก็จะมี thermo switch ครับว่าทำงานไหม thermo switch คือสวิตช์ที่อยู่ในประตูของมันนี่แหละครับเวลาเราเปิดออก thermo switch มันก็จะตัดนะครับ เวลาเราเปิดออก thermo switch ก็จะตัดนะครับ ถ้า thermo switch ไม่ทำงานก็เปลี่ยน thermo switch ครับผมแล้วก็มีชุด limit switch นะครับเนี่ยเป็น limit switch ก็คือ เป็นสวิตช์ ตัวปรับตัวตั้งเวลานี่แหละครับต่อไปก็มาเช็คแมกนีตอนว่าลงกาวไหมว่า วัด R คูณ 10K ขึ้นโอห์มต่ำๆนะครับแสดงว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็ตัวฟิวส์นะครับฟิวส์จะมี2ตัวครับอยู่ในตัว power supply ที่ผมไม่ได้เช็คตัว power supply ฟิวส์ตัว power supply ก็คือฟิวส์ตัวนั้น ไม่ขาดครับถ้าขาดไฟไม่เข้าเครื่องครับผม เพราะว่าฟิวส์ตัวนั้นจะไฟจะผ่านฟิวส์ตัวนั้นเข้ามาโดยตรงเลยนะครับ แล้วก็จะมี ไดโอด high volt แล้วก็มี capacitor ก็มีประมาณนี้ครับผมวิธีเช็คเรามาลองเปิดดูครับว่า มันร้อนหรือเปล่า โอเคครับ ร้อนแล้วครับ ร้อนครับผม โอเค ร้อนจีเลย โอเคครับแสดงว่าใช้ได้ครับผมแสดงว่าใช้ได้ สรุป เจ้า อิเล็กโทรลักไมโครเวฟอิเล็กโทรลักที่ใส่ในโตชิบ้าตัวนี้ฟิวส์ขาดนะครับฟิวส์ขาดน่าจะเกิดจากสาเหตุ ตัวเครื่องช็อตนะครับ น่าจะเกิดจากสาเหตุตัวเครื่องช็อตเพราะว่าคาปาตรงของมันเนี่ยก็ไม่ได้เสียนะครับ แต่ผมเห็นมีรอยไหม้แต่วัดดูแล้วไม่เสีย แล้วก็มีคราบมี ของจิ้งหนึ่งครับตรงนี้ซึ่งผมได้ออกทำความสะอาดก่อนแล้วนะครับ ผมก็เลยได้เอาตัวมาลองครับ แต่ผมแล้วก็ไม่เสียครับเราจะเก็บเป็นอะไรต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์นะครับ ตาม Subscribe ช่างหำ DIY และติดตามในช่อง YouTube แฟน ช่อง Facebook แฟนเพจช่าง DIY 2สำหรับคลิปนี้ จบเท่านี้ครับ สวัสดี